สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากเครดิตเพจผู้แปล เพจแปลไม่หลับไม่นอน ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ ตอนที่3ท่านพ่อท่านแม่ข้าจะเดินทางไปร่วมงานประลองยอดยุทธที่กำลังจัดขึ้น การเดินทางครั้งนี้ต้องใช้เวลานานหน่อย และเพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาล้างแค้นข้าจะหลีกเลี่ยงพวกเขาโดยใช้เส้นทางตามถนนชายแดนเอา เฮ้ย เฉินหูจิน พ่อละคิดถึงวันวานตอนที่พ่อเอาแต่คอยฝึกฝนเจ้าให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อหวังว่าเจ้าจะเติบโตสักวันเหมือนวันนี้ แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราแล้ว คือการที่ได้เห็นเจ้าเติบโตไปข้างหน้าจนประสบความสำเร็จ เฉินหูจินเอ๋ยเฉินหูจิน แม้ว่าเจ้าจะถูกฆ่าตายไป และต้องตายอย่างโดดเดี่ยวในชีวิตนี้ แต่เจ้าก็ยังมีพ่อมีแม่ที่รักเจ้ามากจริงๆ ดังนั้นในชีวิตนี้เพื่อท่านพ่อท่านแม่ของเจ้าแล้วข้าจะใช้ ความสามารถของข้าทำให้พวกท่านภูมิใจแทนเจ้าเอง <laughs> หูจิน ไม่ว่าลูกจะทำอะไรก็ตาม แต่แม่จะคอยสนับสนุนเจ้านะ ลูกจงจำเอาไว้ว่า ลูกยังมีพ่อแม่คอยอยู่เคียงข้างลูกเสมอนะ ท่านพ่อ ข้าจะพยายามให้สุดกำลัง ฮะ ถ้าข้าไม่พยายามให้สุดกำลัง ก็ไม่ต่างจากสุนัขที่ไม่ยอมดิ้นรน ถ้าล้มก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง นี่คือประสบการณ์ที่ข้าได้เรียนมาตั้งแต่เด็ก ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ ข้าน่ะเป็นปรมาจารย์ที่ดูแลนิกายหลินซ่ง มาหลายชั่วอายุคนในรอบหลายร้อยปีที่ผ่านมา และข้าได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ด้วยประสบการณ์ ของข้าแล้วข้าจะถูกคนอื่นรังแกได้อย่างไร ฮะ ดังนั้นท่านพ่อท่านแม่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของข้าไปหรอก ข้าจะยอมชิ่งหนีไปก่อน ก่อนที่จะถูกฆ่าตาย ข้าน่ะจะเอาชนะงานประลองยอดยุทธครั้งนี้ เพื่อให้สำนักควบคุมวิญญาณของพวกเรามีชื่อเสียงโด่งดัง หา ฟึบ เมืองขนนกณจุดลงทะเบียนงานประลองยอดยุทธ เอื้อ อีเหม็นน่ะ บ้าจริง ข้าอุตส่าห์พูดจาใหญ่โตและแสดงความทะเยอทะยานออกมาให้เห็น แล้วทำไมข้าถึงเมาเรือแทบตายก่อนที่จะเริ่มด้วยเนี่ย เฮ้ย ใครจะไปรู้ว่าใช้ทักษะเวทสร้างเรือเหาะแล่นเมคานิกขึ้นมาแล้วข้าจะเมาแบบนี้ ที่สำคัญข้าไม่น่าโม้เกินไปหน่อยเลย หา ว้าว อะไรเนี่ย เรือเหาะเล่นเมคานี่ มันเป็นพาหนะของเทพเจ้าเท่านั้นถึงจะมีได้นะ ลูกชายของพวกเราช่างสุดยอดจริงๆ เจ้าหนุ่มน้อยช่างมีพลังกันบ่มเพาะแข็งแกร่งมาก เรือเหาะเล่นเมคานี่ไม่ใช่ว่าใครจะมีได้ เฮ้อ สมแล้วที่เป็นเฉินหวูจินที่สามารถสังหารหมู่ศิษย์ทั้ง13นิกายไป หืม ตาแก่นี่คงมีฝีมือไม่ธรรมดาแน่ <laughs> ดูเหมือนว่าการที่ข้าต่อสู้กับศิษย์ทั้ง13นิกาย คงจะทำให้ข้ามีชื่อเสียงโด่งดังสินะ <laughs> จริงสิ ท่านมาหาข้าถึงที่นี่ คงไม่ใช่คิดจะแก้แค้นข้าใช่ไหม <laughs> ความแค้นกับ13นิกายงั้นหรือ มันไม่ใช่เรื่องของข้าสักหน่อย และอีกอย่างข้าจะไปต่อสู้กับเด็กรุ่นเยาว์อย่างเจ้าได้เยี่ยงไรกัน ฟึบ เชิญเข้าไปข้างในเถอะ เจ้าคงมาร่วมงานประลองครั้งใหญ่สินะ ห้องลงทะเบียนอยู่ด้านขวาน่ะ ขอบคุณท่านผู้อาวุโส เฮ้ยโชคดีไป นึกว่าจะมีคนมาล้างแค้นเสียอีก พลังการบ่มเพาะของข้ายังไม่คงที่ ไม่งั้นมีปัญหาแน่ ฝีมือของหนุ่มน้อยคนนี้ ช่างไม่ธรรมดาจริงๆ ในอนาคตเขาอาจจะกลายเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งของข้าแน่ ท่านผู้อาวุโส เย่หลินเฉินได้ลงทะเบียนกันประลองยอดยุทธที่นี่ไหม ฮะ เย่หลินเฉินเหรอ เอ๊ะ เขาเป็นตัวเอกในเกมที่ฆ่าเฉินหวูจินในเกมนี้ด้วยดาบสินะ เป็นใครกันนะที่กำลังตามหาเขาอยู่ ตกลงแล้ว เย่หลินเฉินมาที่นี่ใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปกันเถอะเซียวโร ค่ะคุณหนู <laughs> ไปหาท่านอาเฉินกันเถอะ ฮะ เป็นนางนี่เอง ฮะ ความทรงจำในอดีตของเฉินหวูจินก็ไหลผุดขึ้นมามากมาย <laughs> ท่านพี่หวูจิน ฮะ ไปสิวชิง หวานใจในวัยเด็กของเฉินหวูจิน สิวชิง นี่คือกำไลหยกของท่านแม่ของข้า ข้าให้เจ้าแล้วนะ ต่อไปนี้เจ้าก็คือคู่หมั้นของข้า อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปจัง <laughs> ข้าอยากจะเป็นภรรยาของท่านพี่หวูจิน คู่หมั้นของข้า นางเติบโตขึ้นมาเป็นสาวงามมาก เฉินหวูจิน เจ้าอย่าได้โทษข้านะ กึก ไม่ไหวแล้ว ฟึบ หืม เจ้า แฮม อ้าเฉินหวูจินนี่ ตอนที่ 4 ฝึก ต้องรวมพลังแล้ว ต้องมีสมาธิให้จิตใจมั่นคง <laughs> เฉินหวูจินเป็นปีศาจร้ายที่ฆ่าคนไปมากมาย ไปเสี่ยวชิง อย่าใจอ่อนกับเขาสิ หยี ข้าไม่ได้กลัวสักหน่อยนะ <laughs> เอ๊ะ ไปเสี่ยวชิง ทำไมนางถึงทำหน้าตาแบบนั้นนะ ใช่แล้ว นางเป็นคู่มั่นของเฉินหวูจิน และนางก็คงตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดาที่เห็นคู่มั่นของตัวเองฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง เชอะ เจ้าคิดว่านางตื่นเต้นจริงๆงั้นหรอ สวัสดีเสี่ยวชิง ข้าไม่ต้องตื่นเต้นและต้องเป็นฝ่ายทักนางก่อน และก็อย่าทำให้นางตกใจ <laughs> ว่าไง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เอ๊ะ ฝึบ เอานี่ไปกิน ปีศาจร้ายเฉินหวูจิน ฝึบ หืม เจ้าหมายถึงอะไรกัน ฮึเจ้าปีศาจชั่ว ยังจะกล้ามาเสแสร้งแบบไร้ยางอายอีก เจ้ามีแผนกันอะไรกันแน่ หืม นางคิดจะฆ่าฉันจริงๆสินะ เฮ้ย คุณหนูไปนี่เปลี่ยนไปมากจริงๆนะ พวกเราไม่เจอกันนานก็ไม่คิดจะยิ้มแย้มทักทายบ้างเหรอ เจ้าไม่ควรทำแบบนี้ต่อหน้าสามีของเจ้านะ ฮะ ช่างหน้าด้านจริงๆ นี่เฉินหวูจิน ตั้งแต่วันที่เจ้าใช้ทักษะต้องห้ามไป พวกเราก็ยกเลิกสัญญามั่นระหว่างกันแล้ว ดังนั้นพวกเราสองคนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป หืม ปีศาจอย่างเจ้า ข้าจะกำจัดทิ้งซะ ฮะ งั้นหรือ ฝึบ ฮะ ก็ได้คุณหนูไปตอนนี้ข้ายืนอยู่ตรงหน้าเจ้าแล้ว ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าจะทำอะไรข้าได้บ้าง เอ๊ะ นี่เจ้าอย่าเข้ามานะ เฮ้ยเฉินหวูจินเอ๋ยเฉินหวูจิน ทำไมเจ้าถึงยอมสละตัวเองเพื่อช่วยนางด้วยล่ะ ไปสิวชิงนางเป็นคนที่ทรยศเจ้านะ เฮ้ยท่านพี่หวูจิน เสี่ยวชิงรู้สึกอึดอัดเหลือเกิน เสี่ยวชิง เจ้าจะต้องไม่เป็นอะไร ข้าจะหาวิธีช่วยเจ้าให้ได้ ไปเสี่ยวชิง ตัวร้อนมาก เป็นแบบนี้คงรักษานางไม่ได้แล้ว ถ้าข้าต้องรักษานางให้ได้ ก็คงต้องฝึกทักษะต้องห้ามแล้ว ฮะ เฉินหวูจิน เจ้าฝึกทักษะต้องห้าม เจ้าควรถูกไล่ออกจากนิกาย ไอ้สารเลว กล้าดียังไง เพื่อนางแล้ว รากฐานวิญญาณของข้าได้รับบาดเจ็บสาหัส และการบ่มเพาะพลังก็มีกลิ่นอายปีศาจผสม ตราบใดที่นางมีชีวิตรอดไปได้ ข้าก็ยอมทำทุกอย่าง
<laughs> ท่านพี่หูจิน ไม่ว่าท่านพี่จะฝึกวิชาชั่วช้าอย่างไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเสี่ยวชิงจะไม่ทิ้งท่านไปแน่นอน
แต่หลังจากที่ข้าตายไป ผู้หญิงคนนี้ก็เรียกข้าว่าปีศาจ เอ๊ะ หรือว่า
นี่ เจ้าต้องการอะไรจากข้ากันแน่
ทุกอย่างที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องโกหกงั้นเหรอ
เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ทำไมหัวใจของข้าถึงเต้นเร็วแบบนี้ล่ะ แต่เขาเป็นปีศาจร้ายนะ ฟึบ โอ๊ย ไม่ มันปวดหัวเหลือเกิน ฟึบ คุณหนู ท่านเป็นอะไรไป
ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
คุณหนูอย่าทำให้เสี่ยวโรตกใจนะ เจ้าปีศาจชั่วเฉินหวูจิน ปล่อยคุณหนูของข้าเดี๋ยวนี้
ฮะ ชีพจรของนางทำไมถึงได้เปรปรวนแบบนี้ โดยเฉพาะส่วนสมองและมีจุดชีพจรของนางถูกปิดผนึกอยู่หลายจุด เป็นไปได้ไหมว่า ความทรงจำของนางถูกบิดเบือนไปใช่ไหม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแอดมินจีด้วยนะคะ